ก็สวัสดีครับพี่น้องเฮาสุขุสุคน มื้อนี้เฮาก็สิพามาเที่ยว จุดชมวิวนะครับเนาะพอดีขี่รถผ่าน ก็เห็นเขา แต่งตัวกันย้อนยุคครับเดี๋ยวเฮาสิพาเขาไปเบิ่งครับว่ามันเป็นจั่งใดครับ เบิ่งบรรยากาศรอบข้างครับ รถหลายหลายครับ ไปครับเขาไปเบิ่ง ป๊าดติโถ เป็นสะพานไม้ไผ่นะครับเด้อ เขาท่าครับเขาท่า เหมาะสำหรับ วันวาเลนไทน์มากมายครับสำหรับผู้บ่าวผู้สาวที่สิมาเที่ยวนำกันนะครับเนาะ โอ้ เขาท่าครับเขาท่า เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งข้างในครับมันสิเป็นจั่งใด ซึ่งเราย่างมาเรื่อยๆมันก็สิลงเป็นขั้นเป็นขั้นนะครับเนาะคือจั่งบันไดบ้านเราอะนะครับ อันนี้ป้ายยินดีต้อนรับ นะครับเราย่างมาเรื่อยๆมันก็สิเป็นขั้นเป็นขั้นลง เอ้ย ไกลเติบอยู่ครับ
ที่เดี๋ยวหันหลังไปทางที่หันหน้าไปทางทิศใต้นะครับคือไปตรงที่ร้านกาแฟหันหน้าไปทางร้านกาแฟนะพี่น้องครับขอไปด้วยครับเพื่อน
คนหลายครับคนหลาย
ตรงท่านหัวหน้าเผานะครับฝากให้หน่อยครับ ขอขอเข้าไปนะครับนะครับ
อ๋อครับเพิ่นก็มีพิธีการ
เอ่อต้องการ
ใส่บาตรนะครับตักบาตรมีพระมาบิณฑบาตครับ
อ่าได้อยู่ได้ครับ
มีพระมาบิณฑบาตอยู่ สะพานไม้ไผ่นี่ครับที่เป็นจุดชมบัวแดงเพิ่น
ตอนนี้พระผู้เป็นเจ้าได้ผ่านโดมบุญแสงนะครับบัวแดงบุญแสงเข้ามาต่อต่อนะครับ
คนหลายครับพี่น้อง
นะ ถอดข้างออก
สุดยอดครับ ซึ่งเพิ่นแต่งตัวเป็น สมัยเก่านะครับคนเอ่อแต่งแบบ
ภาพที่ประทับใจพี่น้องชาวอำเภอโนนคูน
โบราณโบราณเนี่ย
ได้ร่วมทำบุญตักบาตรแม้แต่เทวดาฟ้าดินยังเป็นใจครับพี่น้องครับวันนี้นะครับเมื่อวานนี้สอง เข้าไปนะครับ สิ่งที่ดีอยู่กับพวกเราสิ่งที่ดีนะครับลบไปกับแม่น้ำของเรา อากาศดีดีครับพี่น้อง
มีพี่น้องมาร่วมทำบุญตักบาตรหลายนะครับเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ พระภิกษุสงฆ์สามเณรครับก็จำนวนหลายรูป
ผู้สื่อข่าวนักข่าวนะครับหลายนะครับสิ่งที่มาร่วม เห็นไม่ มี ของพระโกษาทุกสิ่งนะครับบุญกุศลเกิดขึ้นกับพวกเรานะครับที่ที่ได้ท่านออกมาวัดนะครับ ที่นำกล่าวมา หลวงพ่อสาธุผู้บริการผู้ท่าน
สำหรับบรรยากาศก็ถือว่า
นะครับนะครับอ้างนะครับมาเชิญตาม
ดีนะครับเนาะบรรยากาศลมพัด
นะครับ รับมา
เย็นดีครับ
ครับรับ
มีซุ้มไม้ไผ่นั่งสับ
ทุใส่หัวบุญแล้วเกิดขึ้นได้ที่จิตใจนะครับวันนี้พระพุทธเจ้ารูปแรกนะครับหลวงพ่อเฮ้า พี่น้องที่เป็นสังกะรีเด้อนำคนพเนของเต็มบาทนะครับสาธุครับ ขอบคุณคุณยายนะครับคุณยายมาจากไหนครับนี่ โอ้ผลเลิกแฝงโอ้ยมาไกลนะครับเห็นเป็นกุศลนะครับผมขอตะบุญน้ำทานน้ำคุณยายต่อมานะครับ ท่านบปรนะครับตอนนี้ก็ บุญกุศลเกิดขึ้นกับพวกเราเป็นภาพสวยๆนะครับที่พี่น้องเด้อ
เอาละครับ
นะครับ
สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับก็ขอบคุณครับที่ รับชม
นี้คือภาพที่ประทับใจของพี่น้องชาว
คลิปนี้ครับคันผมไม่พออันไหนก็เดี๋ยวสิถ่ายมาให้เบิ่งใหม่ครับ
อำเภอโนนคูนเกิดขึ้นที่
สวัสดีครับ
นะครับนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของพี่น้องชาวอำเภอโนนคูนนะครับ